เคยไหมครับ ที่ต้องนั่งอยู่ในห้องประชุมที่ทุกคนไม่ยอมกัน หรือบทสนทนาในครอบครัวที่ใกล้จะกลายเป็นสงครามเย็น บรรยากาศแบบนั้นมันน่าอึดอัดจริง ๆ ใช่ไหมครับ คุณรู้สึกเหมือนกำลังถือระเบิดที่นับถอยหลังอยู่ในมือ ที่ถ้าพูดผิดคำเดียวก็จะระเบิดตูมใหญ่ทันทีเลย ความจริงแล้วการสื่อสารในสถานการณ์ตึงเครียดไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาครับ แต่มันเป็นเพราะเราขาดเครื่องมือที่ถูกต้องไป แค่คำพูดผิดคำเดียวก็อาจทำลายความสัมพันธ์ดีๆ ที่สร้างมานับปีได้ในพริบตา จะดีแค่ไหนถ้าคุณมีสูตรลับที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่ไม่มีใครฟัง ให้กลายเป็นคนที่ทุกคนต้องหยุดฟังและคล้อยตาม ผมมี ห้า เทคนิคที่จะมาสอนคุณครับ เริ่มจากการฟังเชิงรุกที่จะช่วยลดความร้อนในห้องลงทันที ต่อด้วยการสร้างสะพานเชื่อมใจที่จะทำให้คุณและคู่สนทนายืนอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วเราจะเปลี่ยนจากสนามรบเป็นห้องทดลองเพื่อหาทางออกที่สร้างสรรค์ร่วมกัน จากนั้นคุณจะได้เรียนรู้สมการโน้มน้าวใจที่ทำให้ข้อเสนอของคุณยากจะปฏิเสธ และปิดท้ายด้วยการสร้างแผนปฏิบัติการเพื่อให้ไอเดียนั้นถูกนำไปทำจริง หัวใจของมันคือความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่การเอาชนะ เพราะพลังของการสื่อสารคือการสร้างความไว้วางใจที่ยั่งยืน อยากรู้ว่า ห้า เทคนิคนี้มีอะไรบ้าง ดูคลิปเต็ม วิธีพูดให้คนยอมทำตาม แม้ในวันที่สถานการณ์ตึงเครียดที่สุด